ทำไมเราถึงยังไม่รวยจริงๆสักที แถมปัญหานะคะ ก็มีแต่รายจ่าย มีแต่เรื่องต้องเสียเงินเสียเงิน เก็บเงินก็ไม่อยู่ มีแต่หนี้สิน เพราะว่าคุณรู้สึกไม่ดีกับเงินอยู่หรือเปล่า วิธีปลดล็อกตัวเองจากเงินให้เงินวิ่งเข้าหา คุณต้องเปลี่ยนความรู้สึก เช่น คุณเกลียดเงิน คุณไม่ชอบเงินนะคะ เงินก็ไม่ชอบคุณเหมือนกันนะคะ คุณบอกว่าเงินไม่ดี เงินมันสร้างปัญหาให้ชีวิตคุณมากมาย คุณเกลียด คุณจะไม่จับเงินเลยนะคะ เงินเขาก็จะเกลียดคุณ เขาก็จะไม่อยู่กับคุณ เขาจะหาวิธีออกไปจากคุณ ในที่สุดคุณก็ไม่เหลือเงินสักบาทในบัญชี เก็บเงินไม่อยู่ มีแต่เรื่องที่ต้องใช้จ่ายนะคะ มันเป็นพลังกดแรงดึงดูดนะคะ คุณต้องเปลี่ยนความคิดคุณก่อนนะคะ รู้สึกดีกับเงิน แล้วก็เห็นคุณค่ากับเงินนะคะ เช่น เอ่อ เงินที่เข้ามาทุกบาททุกสตางค์นะคะ คุณขอบคุณก่อนที่จะใช้จ่ายนะคะ ว่าขอบคุณนะ ทำให้เราเนี่ยได้กินได้ใช้ได้เลี้ยงลูกของเราให้มีชีวิตได้อย่างสุขสบาย ไม่อดอยาก ทำให้คุณภาพชีวิตคนในครอบครัวและคนที่เรารักดีขึ้นนะคะ ทำให้เราได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมีที่พักที่อยู่ที่อาศัย อะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องเห็นคุณค่าในตัวเขา เราต้องรักเขาแล้วเขาจะมาหาเรานะคะ เงินอยากอยู่กับคนที่รักและเห็นคุณค่าเขานะคะ เปลี่ยนความคิดความรู้สึกใหม่ ใช้ความรัก ความเมตตา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีชีวิตมีพลังงานหมด อย่าคิดว่าเงินไม่มีพลังงาน เพราะเขารู้ความคิดเรา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะ ใครที่ชอบพลังดีๆ ความสุขง่ายขึ้นนะคะ กดติดตามได้ค่ะ